ส่วนผู้ว่ากกทครับพอใจภาพรวมวงการกีฬาปีนี้ ซึ่งสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า สี่หมื่น ล้านบาทครับ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย เปิดเผยถึงภาพรวมของวงการกีฬาปีนี้นะครับว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคือร้อยละสิบต่อปี ซึ่งตลอดทั้งปีนี้เนี่ยเราขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้มากกว่า สี่หมื่น ล้านบาทครับ โดยกกทได้ร่วมมือกับสมาคมกีฬาต่างๆ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตลอดจนภาคเอกชน ซึ่งตัวเลขนี้ ถือว่าน่าพอใจแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจจะไม่ได้ดีนักนะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาก็มีอีเวนต์ระดับโลกเกิดขึ้นมากมายในบ้านเรานะครับคุณผู้ชมทั้งวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก เจ็ตสกีเวิลด์คัพ Amazing Thailand Marathon วิ่งเทรล มวยไทย ซึ่งนอกจากจะเป็นเงินหมุนเวียนจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาดูกีฬาโดยตรงแล้วเนี่ยมันมีทางที่ต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมกีฬาอื่นด้วย เช่น เสื้อผ้ารองเท้า อุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงงานบริการที่เกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าสร้างมูลค่าได้มหาศาลทีเดียว ส่วนปีหน้าครับก็จะมุ่งเน้นผลักดันกีฬามวลชน ไม่ว่าจะเป็นวิ่งมาราธอนหรือมวยไทยนะฮะ ก็จะเป็นชนิดกีฬาที่สร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาลครับ ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของชาติ เริ่มจากรายการใหญ่ โมโต จี พี นัดเปิดสนามเดือนกุมภาพันธ์ต่อด้วยวิ่งเทรลที่ยะลา และก็วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนมิถุนายนครับ